สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็กลับมาเล่นเกม Re:Verse นะฮะ มา วันนี้เราจะมาเป็นตัวอื่นบ้างนะฮะ ครั้งที่แล้วเราเป็นแคลร์เรดฟิลด์ใช่ไหมคริส จิลกับคริสมันไม่ได้ต่างกันเยอะ งั้นผมจะลองมาเป็นวันนี้นะฮะ ทหารหน้ากากนะฮะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ฮังนะฮะ วันนี้เราจะมาเป็นฮักนะฮะ โอ้ เริ่มเลย มาที่เดิมอีกแล้ว RPD นะฮะ คนน่าจะลดลงไปแน่ๆเลยเพราะเกมมันห่วยนะฮะ แต่เล่นเพลินๆก็หนุกนะฮะ ถ้าไม่คิดมาก เวลาจะเล่นเกมต้องถอดสมองไว้ก่อน นะเฮ้ย มาไอ้คริสตายไอ้คริสตาย แย่แล้วกูหลบก่อนหลบก่อนโอ้โหยังไม่ได้คิดเลย เรื่องผมเหลือกลางๆเองต้องหาที่เก็บเลือดก่อน นั่นไงของดี เก็บกัน ค่อยสบายหน่อย เดี๋ยวละโอ้ยมันตายเลยอะระเบิดอ่อนๆยังตายอะ มาแล้วผมมาละ ลอง ระเบิดใส่หน้าแม่งเลย แล้วแม่งก็ไม่ตาย ผมเป็นที่โลแล้วนะฮะ มาเป็นทหารสักอย่างเกียรติยศลูกผู้ชาย โอ๊ยใครมาวะ เฮ้ยหลบก่อนหลบแม่งเลยโธ่สาหลบแล้วไอเวน หัวร้อนเกมมิ่งนะฮะผมอะ ต้นไม้ไม่ประโยชน์เลยนะเนี่ย แม่งระเบิดมึงเลยมึงไม่ตายแต่กูตาย <laughs> อะไรครับเนี่ย แล้วกูก็ไม่เหลือแต้มแล้วด้วยเวน กระสุนอยู่ไหนวะเนี่ยอยากได้กระสุนโอ้โหอีผ่านไปมึงเดินผ่านแหละมึงเดินผ่านไปแหละกูไม่สนกูไม่รู้ว่ามึงเป็นใคร โอ้ยไอสัตว์ใครยิงมาวะแม่งชิบหายโอ้โหมึงยิงมา เฮ้ยหลบก่อน ไอสัตว์แม่งชิบหาย แม่งมึงใช้เมาส์คีย์บอร์ดได้ใช่ไหมกูรู้ ไปตะบันหน้าของมันก่อน แม่งกูเกลียดไอ้มึงกูเกลียดมึงอีธานกูจะฆ่ามึงใช่ไหมมึงใช่อีธานเปล่าวะกูจำไม่ได้มันชื่ออะไร คลิปที่แล้วผมเคยทำคลิปนี้ครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ แต่ว่าผมพูดทุกอย่างมั่วไปหมดเลยนะฮะคลิปนี้เราจะมาดูกันว่าผมจะมั่วอีกไหมมั่วไปรอบหนึ่งแล้วเมื่อกี้ รับรองว่าต้องได้มือ last gen เหมือนเดิมนะฮะยังไม่มีเครื่องในเกม next gen นะฮะ มาเฮ้ยอีธานทำไมว่าอีธานอีธานเอ้ยหลบก่อนไม่ใช่แอมไม่ได้แอมหลบก่อนตายซะไออีธาน มึงมาหลบก่อนกูบาดเจ็บเนี่ยแหละ กูตายเลย ใครยิงมาเอด้าใช่ไหมเห็นแวบๆเอด้าเปล่า เอด้าวองโอ้โหเก่งมากฮะเอด้า ไอเอเลย เลือดจะหมดแล้ว มาให้มันแดกซะดีๆแดกอีกครับ แดกอีกทีนึง โอ้โหตายซะก่อนโอลีออนพระเอกเกิน เลือดอะฮะ คลิปนี้ผมเก่งขึ้นเล็กน้อยมาครับอ่านกระสุนก่อน กระสุนเป็นทรัพยากรสำคัญมาก เก็บ โอ้โหอย่างเยอะโอ้ยเอด้านี่วะ โอ้โหเห็นนะเห็นนะ ตายทันทีเลย ตบผมแค่ทีของทีผมตายแล้วอะ ฆ่าได้พอดีเลย ตบตบไม่ไงเคยคนตบไหม เคยคนตบไหม ตบตบตบมันตบมัน ไม่เข็ดไม่เข็ดไม่เข็ดโอ้โหผมตายเลย เก่งขึ้นจากคลิปที่แล้วเล็กน้อย กระสุนก่อน อีก4วิก็จบแล้วอ่ะไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะ จบแล้วนะฮะโอ้โหจบเร็วมาก5 นาทีเอง แต่ละคนที่เก่งนี่คือเมาส์กับคีย์บอร์ดนะใช่ไหมผมรู้นะ เริ่มใหม่อีกครั้ง นะฮะเราจะแบ่ง2คลิปแล้วกันคลิปนี้เราจบก่อนแล้วกันนะแล้วก็อีกคลิปหนึ่งก็จะมาเลยแล้วกัน